60 Story Mode มันอยู่มาภาค 4 มาหลายปีแล้วมั้ง ไม่ค่อยมีคืบหน้ากับ Story Mode หน่อย พอผ่านภาค 6 ไปปุ๊บไม่มีคืบหน้าแบบเปรียบอย่างมากเลย จาก 830 เป็น 840 แล้วก็เป็นอะไรวะ โอ้ยเยอะ น่าจะเป็น อะไรวะ น่าจะเป็น Story Mode ที่เพิ่มขึ้น แต่มันเอามารีเมคเฉยๆ ไม่มีอะไร เอ้ยกินหนึ่ง เสร็จมาแล้ว เดี๋ยวทีไม่มีการจอดนะ จริงๆก็เริ่มไปเลย โอ้โหห่างกัน100 เมตรเลย คนไหนนะ โอเค โอ้ชนนิดหน่อยไม่เป็นไรมั้ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เน้นในบ้างเลย สิ่งสุดท้ายเลย นี่ผมก็จะเงียบๆเลยนะ นั่นแหละ ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วเล่นจบๆไปเลยครับท่านผู้ชม ตรงนี้ มันเห็นรถคันใดคันหนึ่งเลยอ่ะ เดี๋ยวปอร์เช่มา ผมว่า นั่นไงว่าแล้ว โอ้ยมึงเล่นกู มันเร่ง มันเร่งใส่กู มันชนจนรถแม่งเร่งเลย แบล็คเบิร์ด โอเค โอ้ยพวกนี้มันก็พยายามเบียดเนาะ เป็นอะไรที่แม่งโมเมนต์ที่แบบแปลกๆสุดละ ไม่ได้สังเกตเลยแต่ผมไม่ได้เห็นวะ เริ่มใหม่ได้แล้ว สังเกตแต่พวกรถ ไอ้พวกรถที่แม่งเบียดกันไปเบียดกันมาเนี่ยโคตรมันเลย ขอโทษขอโทษ โอเค มาแล้ว ออกมาแล้ว โอเคเหมือนจะ เอาแบบเราจะแซงยังไงให้ได้อะ ได้แล้วได้ ต้องมีรถแบบจราจรแม่งมากันก่อน เทคนิคของผม ว้าว โดดแซงยังไงเนี่ย เอ้ย โอ้ย แซงไงวะเนี่ย แซงลำบากกว่าเดิมอีก แซงแบบ รถแม่งสวนอยู่อะเบียดแม่งเลย เอาละ จุดจบละ เด็กเบิร์ดกับ X7 FC3S ยังไงมันต้องเร่งอ่ะ ขอโทษที่ผม spoil นะ จริงๆมัน spoil ได้แหละ โอ้โหมันมาหากู ว่าแพ้เพราะ EDWC งวนนี่แหละ อุ้ยโอ้ ไปไวเกิน ไปไวเกินเหตุ โอ้โหโอ้โหไปไวเกินเหตุนะ โอ้ยคนอีกด้วยโอ้โห เชี่ย โอ้โหหลบรถหน่อยกันหน่อยดิโอ้โหไอ้เหี้ยน่ากลัว มันจะบล็อก มันพยายามบล็อกอยู่แต่มันจะหลบรถกันนะเหี้ย โอ้ยลำบากว่ะ อย่ามาหากู รถไม่โอเคไม่ครั้งนี้ไม่ ครั้งนี้ไม่ โอเคไปด้วยกัน ยาว12 เมตรนะครับ เออทำไมไม่เร็ววะ โอเคเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว โอเค โอ้ยมืด60นะครับโอเคถึงแล้วนะครับ60 win นะครับ เรียบร้อย นะ คลิปมันกี่นาทีแล้วตอนนี้ที่ผมทำ เช็คก่อน โอ้22นาทีนะครับนะ ผมเล่นไปทั้งหมด22นาทีนะครับทนดูกันด้วยนะครับโอเคจบแล้ว ก็ข้ามเลยได้เพลงใหม่นะแต่ผม ไม่ได้ใช้บัตรมันเล่นมัน save เกมของมันเองนะ โอ้ได้ด้วย ได้แล้ว อันนี้คือได้แล้ว โอ้ V card เอา V5 แล้ว โอ้ Undefeated Highway ฮะ เจ๋งคือเจ๋งมาก โอเค ได้เข็มใบทองมาอันนึงนะฮะโอเค คลิปก็จะมีแค่นี้ครับตอนนี้ไม่แค่นี้แล้วยาวละไปแล้วครับบ๊ายบาย